สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของสาระก็มี กลับมาอีกครั้งกับ Mafia สาม ล่าสุดได้ปล่อยวิดีโอตัวอย่างของเกม Mafia สาม สิบสอง นาทีจากผู้พัฒนาโดยเป็นวิดีโอที่มีการบรรยายข้อมูลต่างๆจากปากของผู้พัฒนาให้เราทราบข้อมูลของเกมอีกด้วย ตัวเอกของเกม Mafia สาม คือลิงคอล์น เครย์ทหารผ่านศึกจากสงครามเวียดนาม เขาเดินทางกลับมาบ้านหลังจากที่หายไปนาน จริงๆ แล้วตัวเขาเป็นเด็กกำพร้า แต่ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวที่เป็นแก๊ง Mafia ของเมือง โดยมีพ่อบุญธรรมและพี่บุญธรรม แต่ว่าเขากลับไปเจอกับข่าวร้ายว่าพ่อบุญธรรมและพี่บุญธรรมของเขาถูกแก๊ง Mafia ชาวอิตาเลียนหักหลังและฆ่าตาย ลิงคอล์นจึงรับช่วงดูแลแก๊งต่อ พร้อมตามล่าพวกแก๊ง Mafia อิตาเลียนเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อบุญธรรมและพี่บุญธรรมของเขา ทางผู้พัฒนาได้อธิบายถึงรายละเอียดและระบบต่างๆที่เน้นความสมจริงของเกมนี้ โดยระหว่างที่เล่นเป็นลิงคอล์นเครนั้น เพื่อจะสืบเสาะหาคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเขา จำเป็นจะต้องเดินทางไปตามจุดต่างๆของเมืองซึ่งมีผู้คนมากมาย ผู้เล่นจะต้องพยายามไม่ก่อเรื่องให้ผู้คนไปทั่ว เพราะนั่นอาจจะทำให้พวกคนที่ไม่เกี่ยวข้องโทรแจ้งตำรวจได้ ทำให้เราทำภารกิจได้ลำบาก ถ้าเกิดถูกใจแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เราจะนำข่าวดีๆมานำเสนอทุกสัปดาห์